วาเลนไทน์กำลังจะมาถึงแล้ว จะทำผมทรงไหนไปออกเดทดี ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะสำหรับสาวผมหยิกทุกคน วันนี้สามีทรงผมสวยๆสำหรับออกเดทวันวาเลนไทน์ สวัสดีสมาชิกชาวผมหยิกทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้สาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าทุกครั้งที่สาอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดค่ะ ก่อนที่สาจะทำผมวันนี้นะคะ สาจะใส่ตัว Leave In Treatment ของ shea moistures ตัวนี้เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของสาค่ะ เรามาเริ่มกับผมทรงแรกเลยค่ะ ทรงนี้จะเป็นลุคสไตล์หวานๆนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรเยอะ มีแค่ตัวที่หนีบน่ารักน่ารักเป็นสีทองสีเงินก็ได้ให้มันดูแบบแวววาวแบบนี้หน่อยนะคะ ให้มันดูแบบน่าหลงไหลนะคะ แล้วก็ตัว ที่หนีบผมนะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูทรงผมทรงแรกเลยดีกว่าค่ะสาอยากจะให้ผมมันเป็นแสกข้างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสาก็จะจับผมตรงนี้นะ ตรงด้านหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆ twist ค่อยๆ twist ไปข้างหลังนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ ค่อยๆ twist ไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วสาก็จะใช้ ตัวที่หนีบ ตัวนี้นะคะ หนีบไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำอีกทีหนึ่งนะคะ ค่อยๆ twist ไป ก็จะไปไว้ที่เดียวกันนะคะ ตรงนี้ แล้วสาก็จะเอาที่หนีบไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหม พยายามใช้ตัวคลิปนะคะ ตัวหนีบให้มันสีคล้ายๆกับเส้นผมนะคะ อย่างที่สาใช้วันนี้ก็คือผมของสาไม่ใช่คนผมดำเนาะ ผมของสาเป็นคนผมแบบออกสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สาก็จะใช้ที่หนีบคลิปแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะสาเรียกไม่ถูกอะคลิปหนีบผมแบบนี้นะคะ เป็นสีคล้ายๆกับสีเส้นผมของสานะคะ มันจะได้ดูกลมกลืนนะคะ นี่นะคะ มันก็จะดูแบบ เป็นลุคหวานๆนะคะ ด้านข้าง เสร็จแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความระยิบระยับแพรวๆให้มันดูเด่นนะคะ ถ้าเราไปออกงานกลางคืนนะคะ ไปออกเดทนะคะ ด้วยกิฟตัวนี้นะคะ มันก็จะมีแบบแวววาวนิดนึงนะ เห็นไหมแวววาวมากๆนะคะสาก็จะใส่ไปนะคะ ตรงข้างหลังตรงนี้ ใส่ไว้ให้คนอื่นดูนะคะ ไม่ใช่ให้ตัวเราเองดู เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาใส่ข้างหน้านะคะ สาจะใส่ตรงข้างหลังตรงนี้ เอาไว้ให้คนอื่นดูนะคะ ใส่แล้วก็หนีบเข้าไป หลังหู หนีบไว้ตรงหลังหูแบบนี้นะคะ ดูสวยมากเลยนะเห็นไหม และนี่ก็คือทรงผมแรกนะคะ เป็นไงบ้างคะทำง่ายมากๆ แล้วก็ดูแบบแซ่บดูเปรี้ยว จะดูหวานก็ได้นะ มันแล้วแต่ลุคของแต่ละคน แต่ลุคของสาเนี่ย มันจะดูเหมือนแบบออกเป็นทางเปรี้ยวอมหวานแล้วกันอะเปรี้ยวอมหวานก็ได้ ต่อไปเราจะมาต่อกันด้วยทรงผมแบบที่2นะคะ ทรงนี้นะคะ สาจะมีตัวที่คาดผมนะคะ เป็นตัวที่คาดผมแบบมุกๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้ทั่วไปเลย แล้วก็จะใช้ตัวที่หนีบผมนะคะ แบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทรงผมทรงที่2นี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็จะเริ่มจากการแบ่งผมนะคะ ช่วงด้านหน้าตรงนี้นะคะ แบ่งผมออกมา อันนี้ไว้ข้างหลัง แล้วก็อันนี้นะคะ แบ่งไว้ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ตัวที่คาดผมลงไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สาก็จะเอาผมไปไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะที่คาดผมเนี่ย มันจะอยู่เหมือนอยู่ข้างในผมนะคะ สาก็จะใช้ที่หนีบนะคะ จริงๆเอาไว้แบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะ เพื่อนๆจะไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็ดูเก๋ไปอีกอย่างหนึ่ง มันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ แต่สาจะเอาผมตรงนี้นะคะ เก็บไว้ข้างหลัง ให้เหมือนกับว่าเรามีที่คาดผมอยู่ข้างในผมเลยนะคะ ทรงนี้นี่จะเป็นแบบออกสไตล์เจ้าหญิงนิดนึง แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ติดไว้ข้างหลังตรงนี้ ติดไว้ข้างหลังที่คาดผม เห็นไหมคะ นี่ ก็จะมีปอยข้างหน้านิดนึงตรงนี้ นี่เป็นไง เหมือนไปทำผมที่ร้านเลยไหม เนาะ เหมือนไปทำผมที่ร้านเลย แต่อันนี้คือเราทำเองที่บ้านนะคะ ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเข้าร้านนะคะ เสี่ยงติดเชื้อโควิดมากๆ และนี่ก็คือทรงผมทรงที่2นะคะ ออกมาสไตล์แบบสาวหวานๆนิดนึงนะคะ ทรงผมทรงที่3ที่เราจะทำไปออกเดทวันนี้นะคะ อันนี้นี่คือจะเป็นสำหรับสาวๆที่แบบออกแนวเซอร์ๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องการที่แบบเป็นทางการมาก ไม่ต้องการเปรี้ยว ไม่ต้องการหวาน คือต้องการแบบอันนี้คือสไตล์ของฉัน ฉันต้องการแบบเซอร์ๆนะคะ สาก็มีตัวเลือกให้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นแค่ตัวคลิปหนีบผมตัวเดียวเท่านั้นเอง เวลาที่คุณจะทำผมทรงนี้ง่ายมากๆ เหมือนกับการที่คุณจะรัดผมครึ่งหัวนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องรัดผมนะคะ เพราะว่าผมเราสวยเราต้องการให้ผมเราดูมี volume นะคะ ไม่ต้องไปรัดผม ใช้ตัวคลิปหนีบแทนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พยายามเอาผมเข้ามาเหมือนกับว่าเราจะมัดผมครึ่งหัวนะคะ แต่ว่าเราไม่มัดนะ ทำผมแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามให้มันดูมี texture นิดนึง เห็นไหม คือสาจะไม่ตึงไปเลยนะคะ สาจะให้มันมี texture หน่อยนึง อันนี้คือแล้วแต่ความใหญ่ของตัวหนีบผมนะคะ เพราะว่าของสาที่มีตอนนี้คือมันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นผมสาก็จะเอาแค่ section แบบนี้พอนะคะ แล้วก็หนีบลงไป หนีบแล้วก็ดันมาข้างหน้านิดนึง เห็นไหมคะ คือสาจะไม่ให้ลูกให้มันแบบเรียบไปอย่างนี้เนาะ ให้มันดันมาข้างหน้าให้มันดูมี texture นิดนึงนะคะ ให้มันดูทุยๆนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็เอาผมมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ ดูมี volume นะคะ เสร็จแล้วนะคะทำผมข้างหลังให้มันดูเซอร์ๆนิดนึง ทรงผมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนผมหยิกผมดัดก็ทำได้เหมือนกันหมดนะคะ ถ้ามั่นใจว่าผมตัวเองสวยนะคะทำได้ค่ะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นทรงผมทรงที่3นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีต่างหูนะที่มันเป็นห่วงใหญ่ๆนะคะ ก็เอาต่างหูเป็นห่วงอย่างนั้นนะมาใส่นะคะ มันจะเข้ากับทรงผมทรงนี้มากเลยแบบง่ายๆเซอร์ๆนะคะ นี่คือทรงผมทรงที่3พร้อมจะออกเดทแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาทำผมทรงสุดท้ายกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมียางรัดผมนะคะ แล้วก็ ตัวคลิปหนีบผมนะคะ แล้วก็จะมีตัวคาดผมตัวนี้นะคะ เอาคาดผมสวยๆแบบไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ จะเริ่มจากการแบ่งผมด้านหน้าตรงนี้ออกนะคะ สองข้าง เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมัดผมข้างหลังไว้ รวบขึ้นสูงเลย รวบขึ้นแบบสูงๆเลยนะคะ สูงประมาณแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบสูงๆเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วสาก็จะใช้ยางรัดผมนะคะ รัดแค่รอบเดียว เห็นไหมคะ สาจะไม่รัดแน่นเลยนะคะ สาจะไม่รัดแน่น สาจะรัดให้หลวมๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาผมส่วนด้านบนนี้นะคะ ม้วน ทำเป็นปั้นๆนะคะ ทำเป็นปั้นๆใหญ่ๆเลย แบบนี้นะคะ แล้วสาก็จะใช้ตัวนิบ กิ๊บหนีบผมนะคะ หนีบให้อยู่ทรง เสร็จแล้วนะคะ หลาจะเอาผมข้างนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบน ม้วนเก็บไว้นะคะ รอบเลย ม้วนเก็บไว้ เหมือนกับเราใช้ผมเป็นที่คาดผมนะคะ แล้วเราก็ใช้ที่หนีบผมหนีบไว้ เก็บหนีบผมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สาก็จะใช้ตัวนี้นะคะ นี่วางไว้ตรงนี้เหมือนเป็นมงกุฎ เสร็จแล้วนะคะ สาก็จะเอาผมด้านนี้นะคะ รวบเก็บขึ้นมานะคะ และสาจะปล่อยปลอยผมไว้ข้างหน้านะคะ สักหน่อยหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะชอบปลอยเล็กปลอยใหญ่นะคะ ตรงนี้สาก็จะม้วน เก็บขึ้น แล้วก็ใช้ตัวกิ๊บหนีบผมนะคะหนีบเก็บผมไว้ และสาก็จะใส่ตัว Treatment Leave-In Conditioner นะคะ เพื่อให้ผมปลอยข้างหน้าของสาตรงนี้นะคะ เป็นลอนมากขึ้นนะคะ แล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับทรงผมทำไปวันวาเลนไทน์นะคะ ไม่ต้องไปเข้าร้านทำผมให้เสียเงิน ให้เสี่ยงจะติดเชื้อโควิดนะคะทำผมเองที่บ้านสวยๆ ไม่ต้องง้อร้านค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของสาวมาถึงตอนนี้นะคะสาวหวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับทำผมไปวันวาเลนไทน์ขอให้คุณมีความสุขกับผมหยิกของคุณนะคะ อย่าลืมนะ จงภูมิใจเถิดที่คุณเกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บาย